This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
อรุณ ตุลวัฒนางกุลกุนซือใหญ่ของทีมรังสิต เอฟ ซี เผยสุดแฮปปี้ที่แข้งตัวหลักของทีม สามถึงสี่ คนเตรียมย้ายไปช่วยทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี ในลีกสูงสุดในช่วงเลกที่สอง แต่ยังเชื่อมั่นในกลุ่มนักเตะที่เหลืออยู่ว่าจะช่วยประทับเสือรังสิตทำผลงานในช่วงเลกที่สองของการแข่งขัน เอ เอส ลีกภูมิภาคได้ดีแน่นอน
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
อ่าเลขสองตอนนี้ที่เราใส่ชื่อไปใส่เพิ่มไปหกคนแล้วครับแต่ก็มีสามคนละตอนนี้ที่ขึ้นไปอยู่ทีมบางกอกกลาสชุดใหญ่แต่ก็อาจจะไม่ใช่สามอาจจะเป็นสี่หรือเป็นห้าแล้วแต่ฮะมีปรับขึ้นลงอยู่นะฮะแต่ถามว่าตอนนี้ทีมอ่อนลงไหมอ่อนลงแน่ๆครับเอาแกนหลักเข้าไปสามคนนี่ <laughs> ยังไงต้องอ่อนโดยรวมอยู่แล้วครับ เลยเป้าแล้วครับตอนนี้ตอนแรกเป้าก็คุยกับทางผู้บริหาร อ่าท่านคุณประวินก็คือขั้นหนึ่งปีหนึ่งคนสองคนนี่ขึ้นไปสามแล้วตอนนี้ไม่ไม่ใช่สามแล้วกำลังจะขึ้นเป็นสี่เป็นห้าด้วยซ้ำครับ ปกติกันเลขแรกก็หนักอยู่แล้วฮะยิ่งตอนนี้แกนหลักขึ้นไปเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกครับ <laughs> โดยเลยฮะก็ทำนโยบายอยู่แล้วครับ ปั้นเด็กอยู่แล้วครับ
ทำให้เต็มที่ทุกนัด
เต็มที่ไม่ต้องห่วงฮะฝากตามเชียร์ด้วยครับเด็กชุดนี้เป็นเด็กผมรับประกันได้ฮะว่าเล่นตั้งใจเล่นบอลนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีนอกเกมแล้วอาจจะดูรูปเกมอาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นรองอยู่นะแต่สู้ได้ครับ เกมนัดต่อไปเจอกับนอร์ทกรุงเทพตอนเนี้ยนอร์ทกรุงเทพเห็นว่าได้ได้ข่าวว่าซื้อเสริมเสริมเหมือนกันประกอบกับของเราตอนเนี้ยส่งขึ้นไปข้างบนละสามคนของเราอ่อนลงเขาแข่งขึ้นตอนนี้ผมว่ากลับมาสูสีแล้วแล้วยิ่งเตะบ้านเขาเป็นรองไม่มากครับแต่ไหวครับ
ก็อย่างเต็มที่
เต็มที่ครับ